ไม่พ้นไม่พ้น
ไม่พ้นยากนะเว้ยเว้ยโห
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาล่อปลากันนะครับและเหยื่อล่อเรากันนี่นะครับเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวไปล่อปลากัน
นะคะ
ตัดไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านกันตอนนี้เราก็ไปหาจุดข้างหน้าต่อนะวันนี้จะมาล่อกันประมาณ2 หรือ 3 จุดนะครับ ไม่พ้นไม่พ้น
ไม่พ้นยากนะเว้ยเว้ยโห อุ้ย ทุกคนเห็นไหม
อยู่ไหม
ตัวใหญ่มากเลยนะแต่ว่าไม่เห็นตัว
แต่แหเราไม่ค้างเราน่าจะได้แต่
ไม่แน่มันอยู่กลางวงเลยนะเมื่อกี้
มันอยู่กลางวงไง
มันอยู่กลางวงไม่ใช่เหรอตรงที่มันดิ้นอะ
แต่แหเราค้างเมื่อกี้เนี้ยค้างปากตรงนี้ไงไม่รู้มันวิ่งสวนออกไปนี่ได้หรือเปล่า
แต่ปลาตะเพียนนะถ้าเป็นปลาตะเพียนนะมีสิทธิ์เพราะปลาตะเพียนเร็วมากนะทุกคน
ใช่ ไม่มีเลยไม่ทุกกักเลยอะ โอ้โห ทุกคน อยู่ปะอยู่ปะ
โอ้โห พ่อ
ทุกคน
พ่อ
นี่โอ้โห อยู่ อ๋อ
พ่อตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับไป ไปเอาถังเข้าหน่อย
นั่นไง
เอาแล้วเอาแล้ว ไอ้บิ๊กเพียนมาแล้วนะครับทุกคน
โอ้โหทำอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
บิ๊กเพียนบิ๊กเพียน
อุ้ยพวกมันใหญ่มากเลยอ่ะ
มาก เด็ดทีแรกเราคิดว่าเราจะไม่ได้ปลาแล้วนะครับทุกคน
อ่ะเยี่ยม
นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับเดี๋ยวเราปลดปลากันเลยนะครับ
โหไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวตัวเล็กมันจะตุยซะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเล็กๆเราไม่เอา
เพราะว่าน้องให้น้องไปโตก่อน น้องไปตัวใหญ่
ถ้าเราไม่เอาไปทำปลาเห็ดเราก็จะไม่เอานะครับ ตัวเล็กอ่ะ หรือว่าอยากกินปลาเห็ดปะล่ะ อยากกินไหมอยากกินจะไปทำให้
ยังไม่รู้อยากยังไม่อยาก
ยังไม่อยากโอ้ยตัวใหญ่ดิ้นบึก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 
ตัวใหญ่อะไรดีอะพ่อ
ตัวใหญ่ก็มีอยู่อย่างเดียว
ต้นกระเทียม
ไม่กระเทียมพริกไทยก็ย่าง
มาย่างก็
ย่างเกลือแล้วทำน้ำจิ้มแซ่บๆย่างเกลือไหม ดีไหม
ได้ เปลี่ยนบ้าง
ย่างเกลือแล้วก็ ผักเนาะ ผัก
เอาเป็นแก้ม กินแก้มผัก
แก้มผัก ก็จะได้เป็นปลาตะเพียนนะครับแล้วก็กระแห่ทองแล้วก็ปลากระมังสามปลาเหมือนเดิมนะครับ
อุ้ยตัวนี้เป็นแผลอ่ะ
แผลก็ปล่อยมันไป
ทำไมได้กระแหทอง
จุดอันนู้นไม่มี
เยอะจัง
จุดพวกนู้นไม่มีปลาเลยเนาะ
ใช่
อุ๊ยแล้วอย่างนี้จุดนั้นที่เราไม่ได้ล่อ
จุดนี้ที่เราได้กุ้งปะพอ
ใช่ใช่จุดนี้ที่เราได้กุ้งนะครับทุกคน
เพราะเราก็ไม่ได้หว่านนานเลยนะเนี่ย
ใช่ เราก็ไม่ได้ออกกันมา2-3 วันแล้วเนี่ย
โอ้ยหลายวันแล้ว
โอเค ทุกคนครับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย